สวัสดีเรามาไลฟ์แป๊บเดียวเดี๋ยวเราก็ไปแล้วแป๊บเดียวจริงๆแป๊บเดียวเพราะว่าเรากำลังกินข้าวอยู่ค่ะเพราะว่าเรากินไม่หมดแล้วเราก็อาจจะโดนแม่ว่าได้นะคะแป๊บเดียวทุกคนห้ามส่งบอลลูนเยอะหาไม่ทัน มันเรียกว่าอะไร อืม อืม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  กินอร่อยไหมอร่อยแต่ว่าแบบกินไม่หมดอะแม่ตักเยอะมากอะอืมพูดตอนกินไม่ดีเลยกินให้หมดอืม ไม่อยากกินแล้วอะ อืม กระเด็นใส่ อืม ขี้เกียจแช่จริงๆไลฟ์แบบกินข้าวไปก็ไม่ค่อยดีนะเพราะว่าแบบเรากินไปพูดไปอ่ะมันจะแบบไม่ดีเดี๋ยวมันติดคอ <laughs> ก็ไม่เป็นไรเราก็แบบค่อยๆกินค่อยๆเคี้ยวนะคะ ข้าวตอนเที่ยงกินไม่หมด พอไลฟ์ปุ๊บไม่หมดแน่นอน <laughs> ไม่จริงช่วงนี้แบบโดนแม่บังคับกินเยอะเพราะว่าผอมแล้วก็กินน้อย จริงๆแบบไม่อยากกินแล้วอ่ะแม่บังคับให้กินแถมเป็นร้อนในอีกติดว่าจะกินส้มต้องแสบแน่ๆเป็นร้อนใน อิ่มแล้วค่ะกินส้มดีกว่าส้มมาจากช่องฟิตเย็นเจี๊ยบไคโอชิพัดลม พัดลมเย็นนะแฟนเราเองมาเล่น ไคโอชิผ้าม่านจ้า อ้าวแฟนเราก็เธอนะอ้าวเธออยู่นี่นี่ <laughs> อันนี้คือไลฟ์แป๊บเดียว yes of course เอิ่มจริงๆแล้วชอบกินส้มแบบไม่อยากกินให้ทุกคนดูเลยมันน่าเกลียดนิดนึงมันไม่นิดมันน่าเกลียดมากกินแบบนี้เลยอะแต่กัดอย่างเงี้ย <laughs> กินแบบเหมือนแอปเปิ้ลอะมันแบบ <laughs> เนี่ยมันฟินทุกคนต้องลอง <laughs> โอ๊ยเจ็บร้อนใน <gasps> ชิวอย่าบอกใครนะว่าเรากินส้มแบบนี้อืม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 กินร้อนในเป็นส้มไม่แสบหรอคะ <laughs> ไม่ได้ ขอส้ม ขอโทษค่ะทำไมเดียว พ่อหนูไลฟ์อยู่